สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ครับ icemas นะครับวันนี้เราจะมาอยู่กันกับเนื่องจากวันนี้นะครับวันที่7 เดือน 2นะครับเป็นวันเกิดของ Fu Hua นั่นเองนะครับก็อันนี้เราอยู่กับใน ID รองของผมนะครับเป็น ID รองที่ผม ใช้เฟซอีกเฟซหนึ่งสร้างขึ้นมานะครับก็เห็นว่าเลเวลมันจะน้อยอยู่นะครับก็ผมไม่ค่อยได้เข้านะครับ ID นี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมาแบบ มาแวบๆแวมๆนับนานๆทีประมาณ3 เดือนก็เข้าครั้งหนึ่งนะครับก็ คือเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับคือมันมี CG วันเกิดของน้อง Fu Hua มาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมเกิด อัดแล้วมันรู้สึกแบบมันไม่พอใจนะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยอัดใหม่เลยดีกว่าน่าจะดีกว่าแล้วก็ใช้ ID รองนี่แหละครับ ก็ ID รองนี่ผมไม่ค่อยได้ปั้นเท่าไหร่นะสร้างมาเกือบปีแล้วนะครับ <laughs> ครับเรามาเริ่ม CG วันเกิดน้อง Fu Hua กันเลยดีกว่านะครับเหมือนรอบนี้จะเป็นน้องหัวอีกคนนะครับ ในห้วงความมืด สิ่งที่พอจะมองเห็นได้มีเพียงโต๊ะตัวหนึ่งไม้แท่งหนึ่งพัดอันหนึ่ง และเงาของบุคคลหนึ่ง
哟，你醒了，睡得挺香的嘛。
โอ้ตื่นแล้วเหรอ ดูท่าทางหลับสบายเชียวนะ เธอคนนั้นดูเหมือนกำลังอารมณ์ดีว่าแต่เธอเป็นใครกันนะ คุณเป็นใคร
我，你就当我是个说书的好了。
ฉันน่ะเหรอ แค่มองว่าฉันเป็นคนเล่าเรื่องก็แล้วกัน
而你就是那个听书的，是个看客。
แล้วคุณก็คือผู้ฟังไงล่ะ
至于这是哪儿，解释起来有点麻烦。哎，你就当这儿哪儿也不是就行了。
ที่ที่คุณอยู่นี้มันค่อนข้างอธิบายยากเอาเป็นว่า คุณไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยนั่นแหละ
既然听书的和说书的都到齐了，那现在咱的故事也就该开讲了。
อะแฮมในเมื่อผู้เล่าเรื่องและผู้ฟังมากันพร้อมหน้าแล้วจะเริ่มเลยก็แล้วกัน
今天也算是个好日子，好日子呢，自然就得讲点不一样的东西才行。嗯，让我想想，
วันนี้
不如，
ยังเหรอ
你那是什么表情？
วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่ง และในวันดีเช่นนี้ฉันก็อยากจะเล่าอะไรที่ต่างออกไปสักหน่อยไหนดูสิ เอาเป็นเรื่อง ไหนทำหน้าแบบนั้นล่ะ
啊，我知道了，你肯定是在想，这家伙是谁呀？为什么突然就要给我讲故事？我们很熟吗？
ฉันรู้นะ
你肯定是在这么想，对吧？
ฉันรู้น่าคุณคงคิดว่าเจ้านี่เป็นใคร แล้วทำไมต้องมาเล่าเรื่องให้ฟังเรารู้จักกันไหมใช่ไหมล่ะ
但是呢，讲故事与听故事都是不需要理由的，一个愿讲，一个愿听，这就够了。
แต่การเล่าเรื่องและการฟังเรื่องเล่ามันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลหรอกนะ ที่ต้องมีก็แค่ความต้องการเท่านั้น เออผมไม่ตอบดีกว่า
你倒是还挺识趣的，我喜欢。要是没别的问题了，那咱可就要开讲了。
อืม ยินดีที่คุณเข้าใจสถานการณ์นะ ถ้าคุณไม่มีคำถามอะไรแล้ว ฉันจะขอเริ่มเล่าเรื่องเลยก็แล้วกัน
哎，今天你可算是有耳福喽，因为我要给你说的这段书，那可是别处哪儿都听不到的孤本《
นี่
赤渊仙人传》。
นี่ วันนี้คุณน่ะถือว่าโชคดีนะ เรื่องที่ฉันจะเล่าในวันนี้จะหาฟังที่ไหนไม่ได้หรอกนะ มันคือเรื่องราวของ ผู้เล่าหยิบเอาแท่งไม้ฟาดบน ผู้เล่าหยิบเอาแท่งไม้ฟาดลงบนโต๊ะ แล้วชักมือกลับไปไว้ด้านหลังของตัวเอง จากนั้นก็เริ่มร่าย
一缕赤灵太虚剑，掌心寸劲可开天。心之所系尽江湖，赤渊庙里赤渊仙。
เสียงน่ารักมากเลยอะ Fu Hua คนนี้ ขนนกแห่งไทเสวียนล่องพัด หนึ่งหมัดอำนาจทะลวงนภา ภพนี้ที่ซึ่งเธอห่วงหา ในอารามมีท่านเซียนอาศัย
这赤渊仙人的故事，想必在座各位都已经听得多了，用不着再添油加醋。就光是他的经历，那就足以称得上是一篇传奇。
เราต่างรู้เรื่องราวของเซียนวิหกอมตะดี ไม่มีความจำเป็นต้องเล่าซ้ำถึงตำนานที่ขับขานกันเรื่อยมา
有人说，这赤渊仙人真就是天上的神仙，看不得百姓受苦，才下凡来普度尘世众生。
บ้างว่าเซียนวิหกอมตะนั้นเป็นชาวสวรรค์ตัวจริงที่ลงมาจุติจากสวรรค์เพื่อปลดปล่อยมนุษย์จากความทรมานทางโลก
也有人说，这赤渊仙人乃是仙鸟修成了人形，斩凶除恶，只为一方尘世安宁。
บ้างก็บอกว่าท่านเซียนนี้เป็นนกวิเศษที่กลายร่างเป็นมนุษย์จากการฝึกตน เพื่อปกป้องมนุษย์จากความชั่วร้าย
可要我说呀，他们这说的都不对。
ฉันอยากจะบอกว่าทั้งสองข้อนั้นผิด
这赤渊仙人是赤渊，也是仙，但归根到底，他也还是个人。
เซียนวิหกอมตะนั้นเป็นทั้งเซียนและเป็นทั้งวิหกอมตะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็เป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่ง
对，没错。今天我要告诉你的就是，这赤渊仙人原本也就是个普普通通的小丫头。
สิ่งที่ฉันจะบอกคุณในวันนี้ก็คือ ท่านเซียนที่ว่าก็เริ่มมาจากการเป็นเด็กสาวธรรมดา
这小丫头和别的小丫头一样，普普通通的长大，上了普普通通的学校，交了些普普通通的朋友。
เช่นเดียวกับเด็กสาวทั่วไป เธอนั้นมีชีวิตวัยเด็กที่แสนธรรมดา ไปโรงเรียนตามธรรมดา และมีเพื่อนตามประสาคนทั่วไป
可后来有一天，这天空突然一声巨响，之后紧跟着便是灾星降世，妖兽横行。
แต่ในวันหนึ่งก็เกิดเสียงคำรามลั่นจากฟ้า ตามมาด้วยดาวหางแห่งหายนะและปีศาจมากมาย
这小丫头原本普通的人生，也就被这么逼着变得不那么普通了。
ชีวิตแสนธรรมดาของเธอก็ได้เปลี่ยนไปเป็นพิเศษขึ้นอีกหน่อย
她被天上的神仙盯上了，说她天生聪慧，当成仙力以度世人，当救尘世于水火之中。当然，全都是屁话。
มีเซียนคนหนึ่งสนใจในตัวเธอ บอกว่าเธอมีพรสวรรค์ และได้ถ่ายทอดพลังแห่งสวรรค์ เพื่อให้เธอใช้มันช่วยโลก แต่พลังนั่นมันห่วยแตกสิ้นดี
可这小丫头当时哪见过这世面，没几句话就让神仙给忽悠了，上了套，接了那害人的仙力。
แต่เด็กคนนั้นจะไปรู้เรื่องได้ยังไง ไอ้คำลวงที่เขาบรรจงสร้างขึ้นมา ได้หลอกให้เธอยอมรับพลังแห่งสวรรค์ที่ร้ายแรงนั้นในที่สุด
之后发生的事啊，那可就不是这小丫头能说了算的了。神仙们派她去和那灾星打了许久的仗，可到最后呢，还是输了。
เรื่องต่อจากนั้นเธอไม่อาจตัดสินใจเองได้ พวกเซียนนั่นส่งเธอไปสู่สงครามกับดาวแห่งหายนะอันยาวนาน เธอต่อสู้จนถึงที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นฝ่ายเธอก็ยังพ่ายแพ้
再后来，神仙们对她又使了出仙法，这小丫头两眼一闭一睁，一觉醒来，便已经在千万年后的神州了。
จากนั้นพวกเซียนก็ได้กล่อมให้เธอหลับไหล และเมื่อเธอได้ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในเซินโจว และเวลาก็ได้ล่วงเลยมาเป็นหมื่นปีแล้ว
啊，忘说了，这神仙也不是那么没人性，给咱的赤渊丫头还留了俩朋友，一个红的，一个蓝的，啊，就先叫小红、小蓝吧。
เอ๊ะ ลืมบอกไปว่า อย่างน้อยเจ้าพวกเซียนนั่นก็ยังทิ้งเพื่อนสองคนไว้ให้เซียนอมตะตัวน้อยของเรา คนหนึ่งสีฟ้า อีกคนหนึ่งสีแดง จะเรียกว่าแฝดฟ้าแดงก็แล้วกันนะ
按那神仙想的呀，这三人应是将仙界的智慧秘法传于众生的使者，免得哪天这灾星再来一遭，那可就真受不住了。
พวกเซียนได้วางแผนกันว่าจะส่งต่อปัญญาแสนวิเศษทั้ง3อย่าง จากโลกเซียนไปสู่โลกมนุษย์ เพื่อที่พวกมนุษย์จะได้อยู่รอดเมื่อดาวหางแห่ง เพื่อที่จะให้พวกมนุษย์ได้อยู่รอดเมื่อดาวหางแห่งหายนะกลับมาอีกครั้ง
可这赤渊，他和这小红小蓝一合计，觉得这事儿就不靠谱。哎，这您肯定就要问了，那神仙安排的事怎么就不靠谱了呢？
แต่เมื่อได้คุยกับฝาแฝดวิหกอมตะก็สงสัยในแผนเหล่านั้น คุณเองก็คงสงสัยสินะ ว่าทำไมแผนที่พวกเซียนจัดเตรียมไว้ ถึงได้น่าสงสัยสำหรับเธอคนนั้น
那他肯定就是不靠谱啊！他要是靠谱，这神仙当年能斗不过那灾星吗？当年斗不过，过了千万年就斗得过了吗？
นั่นก็เพราะว่าถ้ามันใช้งานได้จริง พวกเซียนก็คงต้องทำลายดาวหางแห่งหายนะ นั่นก็เพราะว่าถ้ามันใช้งานได้จริง พวกเซียนก็คงต้องทำลายดาวหายนะได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ถ้าแผนนั้นมันใช้ไม่ได้ แล้วจะเอาอะไรมาตัดสินว่าในอีกหมื่นปีต่อมาจะทำได้สำเร็จกัน
还有，谁知道那灾星是不是就是那神仙弄出来的？这神仙也都没了，问也没处问，查也没处查，死无对证。
แล้วถ้าดาวแห่งหายนะนั่นเกิดเป็นพวกเซียนที่ให้กำเนิดมันขึ้นมาเองล่ะ แต่ไม่มีทางได้คำตอบมา ถ้าไม่มีเซียนเหลืออยู่อีกแล้ว
于是啊，这赤渊和俩小伙伴一商量，好，撂挑子不干了。这世上的事，就让世上的人自个儿想办法弄去吧。
ดังนั้นเซียนอมตะและสองสหายจึงตัดสินใจยอมแพ้ เพราะหากนั่นเป็นปัญหาของพวกเขา ก็ต้องให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะรับมือด้วยตัวเอง
而赤渊呢，他被那神仙欺负久了，好不容易得了个自由的机会，那哪能放过呀？
แล้ววิหกอมตะของเราล่ะ คนที่ถูกผลักดันจากเซียนมาเป็นเวลานาน สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในใจ คือการได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระไง
他跟着那小红小蓝捏了许多泥人做手办，出了故事，写了书，还编了不少曲子。没错了，神州偶像小赤渊成了。
เธอกับฝาแฝดสร้างหุ่นดินปั้น เขียนเรื่องราว และแต่งเพลงมากมาย ที่บอกเล่าถึงจิงเหว ไอดอลแห่งเซินโจว
再后来呀，
หลังจากนั้นก็ มันฟังดูแปลกๆนะ
哪儿不对劲了？
ตรงไหนเหรอ
1000个读者，1000个哈姆雷特，懂不懂？这故事是怎么样的，全看你怎么理解。
เรื่องเล่าขานน่ะ คนอ่านพันคนก็ตีความไปได้พันแบบ มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนใช่ไหมล่ะ
何况我手里这故事，从古至今也就这一份。你若信呢，它便是真的。你若是不信，就当个乐子听着就行。
นอกจากนี้นะ ที่ฉันเล่าน่ะ เป็นเรื่องที่มีอยู่จริงตั้งแต่โบราณ ถ้าเธอเชื่อมัน มันก็เป็นเรื่องจริง แต่ถ้าเธอไม่เชื่อมัน มันก็เป็นเรื่องมโนทั้งเพ
哎，行了行了，咱刚才说到哪儿了？哦，对了，神州偶像小赤渊，他那时候可红了，全神州都认识他，排着队要签名呢。
เอาล่ะ เล่าถึงตรงไหนแล้วนะ อ๋อ จิงเหว ไอดอลแห่งเซินโจว ในแผ่นดินนั้นไม่มีใครไม่รู้จักเธอ ผู้คนมากมายต่อแถวยาวเป็นโยชน์เพื่อจะขอลายเซ็นจากเธอ
可后来呢，这赤渊闲得久了，也就觉得自己该去做点正事儿了。对，就那些神仙留给他的正事。
วิหกอมตะนั้นเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายที่ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เธอจึงรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะต้องทำอะไรบ้างแล้ว นั่นคือการสานต่อสิ่งที่เหล่าเซียนเคยทำค้างไว้
他依着那些神仙教他的，把那些仙法拆碎了、揉烂了，改得简单的不能再简单了，一点点的交给了神州百姓。
เธอได้แยกย่อยองค์ความรู้ที่เหล่าเซียนได้สอนเธอ และทำให้มันเข้าใจได้ง่ายต่อผู้คนในเซินโจว
可他没想到啊，还没等他教完那些仙法，这天上的灾星便又来了。
แต่เธอไม่ทันได้รู้ว่า ดาวแห่งหายนะนั้นจะกลับมาก่อนที่เธอจะสอนศาสตร์ต่างๆได้สำเร็จ
而且这灾星来的还好巧不巧，正好赶上这赤渊出远门的档口。那百姓仙法还没学会几样，哪是这灾星的对手？
และมันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด คือตอนที่เธอไม่อยู่ เหล่ามนุษย์ที่ยังเรียนรู้ได้ไปไม่มาก ก็ไม่อาจต้านทานหายนะได้
于是啊，这就只能让那红蓝二人披挂上阵。可他二人本就不善刀兵，没几合就被那灾星给收拾了。
พวกเขานั้นได้แต่อ้อนวอนให้ฝาแฝดเข้าต่อสู้ แต่ฝาแฝดฟ้าแดงนั้นไม่ใช่นักสู้ จึงพ่ายแพ้ต่อดาวแห่งหายนะในเวลาไม่นาน
等到这赤渊仙人赶回来的时候啊，那红蓝二人是早已气绝，离他而去了。
เมื่อเซียนวิหกอมตะกลับมา ฝาแฝดทั้งสองก็ได้สิ้นลมหายใจไปแล้ว
这赤渊仙人心中是又悲又怒又恨，他怒那灾星，恨那灾星，也怒自己，也恨自己。
เซียนวิหกอมตะจึงถูกกลืนกินไปด้วยความเศร้า ความโกรธ และความเกลียดชัง เป้าหมายของความโกรธเกลียดนั้นไม่ใช่แค่กับดาวแห่งหายนะ แต่เป็นกับตัวเธอเองด้วย
赤渊这满腔的怒火，一把便将那灾星烧了个干净。这一场火过后，好家伙，方圆千百里的地界全成了一片火焰山。
ความโกรธที่อัดอั้นไว้ไม่อยู่ ได้เผาทำลายดาวแห่งหายนะ จนเป็นผุยผง เมื่อไฟนั้นดับลง ดินแดนหลายพันลี้ก็ได้กลายเป็นภูเขาที่ลุกโชนไปด้วยไฟ
这也就是后人所说的“好一个怒发冲冠，好一个火凤燎原”。
ผู้คน ภายหลังผู้คนก็ได้เรียกสิ่งนี้ว่าการแก้แค้นของวิหกเพลิงไงล่ะ พอได้แล้ว นั่นไม่ใช่วิหกอมตะสักหน่อย
自大狂妄！
เฮ้อ อวดดีนักเหรอ
说书的是你还是我？是我说了算还是你说了算？我说这是赤渊，那这就是赤渊。
ใครเป็นคนเล่าเรื่องกัน ฉันต่างหากไม่ใช่คุณ ถ้าคุณบอกว่านี่คือวิหกอมตะ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิ
你知道的那个赤渊就是对的吗？
เฮ้ยถ้าฉันตะกี้ผมอ่านผิดนะครับ
我说的这个赤渊就是错的吗？对的错的该由谁说了算？是你是我，还是那些神仙？
วิหกอมตะที่คุณรู้จักใช่ตัวจริงเหรอ วิหกอมตะที่ฉันรู้จักไม่ใช่ของจริงเหรอ ใครจะมาตัดสินได้กันล่ะ คุณ ไม่มีใครทั้งนั้น ไม่มีใครบอกได้ ไม่มีใครบอกได้ทั้งนั้น นอกจากตัวท่านเซียนเอง
啊，你说的倒也有道理。可是这赤渊自己都忘了自己的故事，那他又怎么能知道这故事是对是错呢？
พูดมีเหตุผลนี่ แต่วิหกอมตะคนนั้น จะบอกได้ยังไงว่าถูกหรือผิด ในเมื่อตัวเธอเองก็ยังไม่รู้อดีตของตัวเองอีกแล้ว ในเมื่อตัวเธอเองก็ไม่รู้อดีตของตัวเองอีกแล้ว เธอพับพัดในมือลง พร้อมกับถอนหายใจ แล้วยังไงต่อ
后来的故事我忘了。
เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเหรอ ฉันลืมไปแล้วล่ะ
有什么好惊讶的？那么多故事，我怎么可能全记得住？哎呀，这年头什么活都不好做，说书也没那么好说喽。
ไหนทำหน้าอย่างนั้นล่ะ จะคาดหวังให้ฉันจำเรื่องได้เยอะแยะแบบนั้นหรือไง อ่อนให้ฉันหน่อยเถอะนะ แค่ใช้ชีวิตให้รอดทุกวันนี้ก็ลำบากพอแล้วนะ
至于今天咱要讲的这段也算是讲完了，那也就该送你回你该回的地方去了。
สำหรับวันนี้ฉันจะขอจบการเล่าเรื่องไว้เพียงเท่านี้ ถ้างั้นฉันจะส่งคุณกลับไปแล้วนะ เกิดประกายแสงมากมาย เกิดประกายแสงมากมายรวมตัวเป็นลำแสง ส่องเปิดทางในความมืด และพาไปสู่ทางกลับบ้าน
你走吧，你也该走了。
คุณควรจะกลับไปและต้องกลับไป แล้วคุณล่ะ
我你就不用管了，有人来我就说书，没人来我就发呆，悠闲自在，用不着你管。
ฉันเหรอ ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ถ้ามีใครสักคนเข้ามา ฉันก็แค่เล่าเรื่อง ถ้าไม่มีใครเข้ามา ฉันก็แค่ฝันไปเรื่อยเปื่อย ฉันมีชีวิตสุขสบาย ไม่ได้อยากให้คุณมาวุ่นวายกับมันหรอกนะ คนเล่าเรื่องโบกพัดในมือเธอ คนเล่าเรื่องโบกพัดในมือเธอและยิ้มให้ ออกไปกับฉันสิ
<laughs> 你的好意我就心领了，
ซึ้งในน้ำใจนะ
但是我嘛就不去了。你那边不是我该去的地方，你自己回去就行了。
แต่ฉันไปไม่ได้หรอก ฉันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโลกของคุณ ไม่ต้องห่วงหรอก ไปซะเถอะ
而且要是我走了，下次再有人来的时候，这没人说书了可怎么办？让人干等着吗？哎，不妥不妥。
ตะกี้โทรศัพท์ผมสั่นนะครับ ถ้าฉันไปจากที่นี่แล้ว ใครจะคอยเล่าเรื่อง เวลาที่มีใครสักคนหลงมา ถ้าฉันไปจากที่นี่แล้ว ใครจะคอยเล่าเรื่องให้ เวลาคนที่มีใคร ถ้าฉันไปจากที่นี่แล้ว ใครจะคอยเล่าเรื่องให้ เวลาที่มีใครสักคนหลงทางเข้ามาที่นี่กันล่ะ จะปล่อยให้เขารออยู่อย่างนั้นก็ไม่เหมาะหรอกนะ
好了好了，再说下去你可就真回不去了，赶紧走吧，咱们有缘再会了。
เอาล่ะ ถ้าไม่กลับไปตอนนี้ จะกลับไปไม่ได้แล้วนะ รีบไปได้แล้ว ไว้เจอกันใหม่
对了，记得帮我向那家伙带声好，毕竟……
แต่ยังไงก็เถอะ ฝากทักทายเจ้านั่นให้ฉันด้วยก็แล้วกันนะ จะว่าไป
今天可是个好日子啊！
วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆนะ ผมไม่อยากจากลากับ Fu Hua คนนี้เลยอะ ผมรู้สึกผมชอบเสียง Fu Hua คนนี้มากเลย เค้กครีมสดแล้วก็ได้เพชรมา โอเคนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะ ผมอาจจะอ่านผิดอ่านพลาดอ่านแบบไม่อันนี้บ้างครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นผมไม่รู้นะว่าคลิปจะยาวไปหรือเปล่านะ ก็อาจจะเป็นก็อาจจะไปตัดฉากที่อ่านพลาดไปบ้างนะครับ เพื่อให้แบบมีความอินแต่เสียงเพลงอาจจะไม่ต่อกันนะ ก็ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจแล้วก็กดติดตามเพจกันด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม บ๊ายบายครับ ฮู้